นี่มันเหมือนปากปล่องภูเขาไฟเลยอะ เอ้ยเอ้ยสายสองสีเลยอะมันร้อนไหมน้องพบดูสิ เฮ้ยเฮ้ยลอยมาจากฟ้า ที่น้องพบบอกว่าเขามาทำหมูอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีจริงด้วยอะ
เฮ้ย
นึกว่าเป็นถ่านหมูกระทะนะเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเห็นมันดำๆอะเอาจริงๆไดโนเสาร์มันงับงับ น้องภพครับ พี่ธัญญาบอกว่าพี่ธัญญาจะไปเอาอะไรมาเล่นก็ไม่รู้เดี๋ยวเรารอดีกว่าระว่าง เอาพิซซ่ามาเหรอเอามากินในทะเลเหรอ
เอามาเล่นเอามาลอยเล่น
เพราะว่ามีคนทำหมูกระทะในทะเลเดี๋ยวเราจะทำพิซซ่าใช่ไหมเนี่ยนี่ร่องรอยหมูกระทะเพื่อนๆโอ้โห สายเปลี่ยนสีดำเลยอ่ะ โอ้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 
แต่หนูมันเหลือ10
อะไรนะ
100%เลยหนูอะ
โอ้แบตขึ้น 100% แล้วเหรอครับ โอ้โห The Flash 100% ไวมาก <laughs> พบเจอรูอะไรครับ นี่อะไร ก้อนหิน นี่มันเหมือนปากปล่องภูเขาไฟเลยอะ ใช่ไหมลูก มันเหมือนเป็นภูเขาอะภูเขาอะภูเขาเกาะกลางน้ำอะ อุ้ยภูเขาโดนน้ำซัดแล้วอะ ขุดภูเขาจะเจออะไรเนี่ยลูก อุ้ยกระเด็นเต็มขาแมมหมดแล้ว เดี๋ยวโดนกล้องวิขุดปากปล่องภูเขาไฟจะเจออะไรไหมอะ มันจะมีซากอะไรที่มันทับถมมานานหลายร้อยล้านปีหรือเปล่าเนี่ย มีปากปล่องภูเขาไฟด้วยมีเถ้าถ่านสีดำๆโอ้ เฮ้ย น้ำเข้าไปแล้วเหรอ โอ้โหภูเขาไฟโดนน้ำท่วมเนี่ยน้องพบดูสิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยถ้าน้องภพเอาเบ็ดมาตกมันเราจะมีอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่าเนี่ยน้องภพเนี่ยถ้าเราปล่อยร่องนี้ไว้พักหนึ่งมันอาจจะมีตัวอะไรลงไปอยู่ในร่องนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวรอไว้เนาะเดี๋ยวเอาเบ็ดมาจิ้มอีกทีนึง โหเนี่ยสายสองสีเลยอะเฮ้ยดูสิเพื่อนๆตรงเนี้ยเป็นสีดำนะส่วนตรงเนี้ยเป็นสีขาวนะอุ้ยสายสองสีเลยอะนี่เราเจอเถ้าถ่านภูเขาไฟแล้ว ปากปล่องภูเขาไฟชัด
เอาลูกบอลมาใส่อันนี้
ๆ ได้เลย
จะทำให้มันเป็นตายแบบเหมือนอบเปียก
เหมือนโดนอบเลยใช่ไหม
แต่ถ้าเขาพูดเหรอ
อ่าฮะแล้วก็ไปอบเหรอลูก กลายเป็นคุกกี้ปะ
เอ๊ะแบบเป็น
<laughs>
อบด้วยน้ำเลยไม่ต้องอบด้วยน้ำเลยดีดีดี
เครื่องอบทรายอย่าลืมนะว่าหลุมเนี้ยเราจะเอาไว้ดักเผื่อว่ามีตัวอะไรจะลงไปในหลุม ปากปล่องภูเขาไฟของเรา
ก็มา
ใช่เดี๋ยวเขามาอาจจะมีตัวปลาปูกุ้งหอยก็ได้ หรือว่าปลาปักกระเป้าแล้วลูกเมื่อหาดทรายเมื่อเช้าเราเจอปลาปักกระเป้าตัวใหญ่มากเลยเนาะลูกเนาะ มันตกหลุมไปจน
ไปแล้ว
มันตุยกลายเป็นซอมบี้ปลาปักเป้าไปเลย
แม่มันเจอแล้วเนี่ยดูดิ
หอย
ตายแล้วด้วย
หอยจิ๋วอ่ะจิ๋วมากเพื่อน
จะขุดหลุมไม่มันจะขุดหลุมเลี้ยง
ๆเราจะเลี้ยงหอยอ่ะลูก
หน่อย
โอ้จิ๋วมากๆเลยอ่ะเพื่อนๆรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเฮ้ยมองไกลๆอ่ะ
รอแป๊บเดียวนะเธอแป๊บเดียว
เหมือนเป็นกิ้งกือม้วนเลย <laughs> อ่ะขุดหลุมเลี้ยงหอยอ๋อขุดบ่อเลี้ยงหอยอะครับ ตอนนี้หอยลงไปอยู่ในปากปล่องภูเขาไฟของน้องภพเรียบร้อยแล้วนะ
ว่ายน้ำไปดูไหม
น้องภพจะว่ายเข้าไปในทะเลนู่นไปให้ถึงภูเขาข้างหน้านู่นเลยใช่ไหมลูก ใช่เหรอ
ได้ถึงตรงนี้เอง
อ๋อแค่ถึงตรงนี้เหรอ
น้ำอยู่ประมาณนี้
โอ้ <laughs> เย็นไหมเย็น น้ำทะเลอุ่นสบาย
ทำไมอันนี้เป็นบ่ออะไรอ่ะไม่แน่
เนี่ยบ่อภูเขาไฟที่น้องภพทำไว้เมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ยใช่แล้ว
โอ้ยมีน้ำผุดออกมาด้วยอ่ะ
ใช่มีน้ำผุดออกมาจากกลางปล่องภูเขาไฟเลยล่ะ โอ้โห วิ่งเป็นเดอะแฟตเลยครับเพื่อนๆ เหนื่อยเลยค่ะเดอะแฟตเหนื่อย ไหนไหนไหนเฮ้ยน้องภพเจอก้อนอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มันก้อนหินปะการังใต้ทะเลลึกนี่นะ มันมีตะไคร่ด้วยลูก มันโดนตะไคร่เกาะนานแล้วด้วยอ่ะ
จับไม่ได้แล้วอ่ะ
จำไม่ได้หรอเพราะอะไรลูก
มันเลือด
ไหนไม่ใช่เหรอมันอาจจะร้อนมันร้อนไหมมันร้อนไหมดูสิ
ก็นี่
เฮ้ยเฮ้ย มันร้อนไหมน้องภพดูสิ มันใช่ก้อนหินที่ออกมาจากปล่องภูเขาไฟที่น้องภพขุดได้เมื่อกี้เปล่า มันไม่ร้อนแล้วเนาะ เพราะมันอยู่ในทะเลมานานแล้วมันเย็นแล้วโอ้โหระวังนะระวังทับเท้าตัวเองเด้อ เอ้ยจ้ะ มาทางนี้มาทางนี้เราเลยจากที่ของเรามาพักนึงแล้ว เลยรัศมีที่เรา
เฮ้ยเห็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอ๋อแม่เห็นนึกว่ามันเดิน ถอยลงน้ำเลยมีปากปล่องภูเขาไฟ2ปล่องด้วยเห็นไหมน้องภพดูสิมี2ปล่องเลย1 2เห็นไหมมี2ปล่องเลย
ดีดีดี
อ๋อจะขุดอีกใช่ไหมครับ เฮ้ย นี่มันเงือกโดนซัดมาหรือเปล่าเนี่ย พูดภาษาคนได้ไหม เอ้า
หนูก็แค่ทำอย่างเงี้ย
เอาก็ใช่ไงลองพบเป็นอะไรอะเป็นเงือกหรือเป็นปลาหรือเป็นอะไรครับหรือเป็นนกเอ้ย
ไม่ใช่แต่เป็นน้ำโค้กก็อยากเล่นด้วยนะ
อ๋อน้องภพอ๋อวิ น้องภพมาเกยตื้นน่ะ น้องภพรอนแรมบนทะเลมากี่วันลูกตอนนี้น้องภพติดอยู่ในทะเลมา3 วันแล้วเราต้องหาอุปกรณ์ กู้ชีพช่วยชีวิตเราแล้วล่ะทำยังไงดี มีอุปกรณ์มาส่งลอยมาจากฟ้าเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอุปกรณ์มาลอยมาจากฟ้า ส่งมาจาก airdrop เมื่อกี้แน่ๆเลยเพื่อนๆมันส่งมาจาก airdrop เฮลิคอปเตอร์เมื่อกี้แน่ๆเลยอ่ะพี่ธัญญา
โยนมา
ไม่รู้สิสงสัยจะเป็นเฮลิคอปเตอร์โยนลงมาทิ้ง airdrop ลงมาแน่ๆเพราะว่าน้องภพติดอยู่ในทะเลนานแล้วต้องมีตัวช่วยชีวิตแล้วล่ะเนี่ยคือบอร์ดตัวนี้แหละ <laughs> มันลอยไปแล้วมันจะลอยหนีน้องภพไปแล้ว ตอนนี้ก็เช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะคะโหเมื่อวานนี่ น้ำทะเลนี่ มาหน้าเต็นท์นี่เลยน้องภพใช่ไหมครับ
กำลังขุดดินอยู่เนี่ย
โอ้น้องภพกำลังขุด
ดินที่มันลึกกว่านี้
โอ้ให้มันลึกไปเยอะๆเพราะอะไรรู้ไหมป๊าป๊าเพราะว่าเมื่อวานเนี้ย
ขุดลึกเหรอครับ
เจอก้อนหิน
มัน โอ้ <laughs> ตอนนี้เจอแต่ก้อนหินเมื่อวานเนี้ยน้องภพไปเล่นนะน้ำทะเลมันลึกลงไปตรงนู้นน่ะแล้วปรากฏว่าทรายเปลี่ยนสีพอขุดไปอ่ะเจอทรายสีดำอ่ะมันเหมือนเป็นขี้เถ้าถ่านของลาวาป่องปากป่องภูเขาไฟเลยล่ะใช่แล้วน้องภพก็ขุดขุดขุดดูนะว่าเผื่อว่าจะเจออะไรแต่ยังไม่เจออะไรเลยนะเมื่อกี้ก็เจอแต่ก้อนหินเนี่ยเห็นไหม <laughs> น้องภพบอกน้องภพจะขุดให้ลึกลงไปถึงใจกลางโลกเลยจะได้เจอโอ้
ป๊าป๊าช่วยขุดแล้วกัน
เนี่ยเมื่อคืนนะจะบอกว่าเมื่อวานนี้เรานอนที่เต็นท์นี้นะเรานอนเต็นท์นี้ทั้งคืนเลยนี่น้ำมาถึงนี่เลย ใช่ไหม
ใช่ใช่
ขอบนี่เลยโหนอนอยู่นี่เอ้ยอีกนิดนึงเองอะเลียเท้าแล้วอะ <laughs> โอ้โหบรรยากาศดีมากๆเลยนะเมื่อคืนน่ะ
แค่สามเต็นท์ครับ
3 เต็นท์เหรอ
นู่นอันนู้นเต็นท์นู่นนู่น
อ่ะ อันนู้นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมองไม่เห็นโอ้โหไกลมากอ๋อนู่นนะ1เต็นท์อ่ะ
หนึ่งเต็นท์อันนี้สองสาม
แล้วก็ อันนี้ของเรา2แล้วก็3เกือบเหมาหาดเลยนะ ทั้งหาดนี่มีอยู่3เต็นท์นะสบายมากอ่ะเพียงแต่ทรายเยอะไปหน่อย <laughs> เอาละน้องภพขุดไปถึงใจกลางโลกแล้วป๊าป๊าเดี๋ยวเราต้องทำภารกิจของเราให้เรียบร้อยในวันนี้แล้วล่ะ
ฟังครับฟังละ
อ๋อขุดแล้วไม่ไหวแล้วก็ฝังเลยเอาเดี๋ยวเรามาสำรวจวันนี้ต่อกันดีกว่าว่าจะเจออะไรไหมที่มันเป็นแบบว่า ลาวา100 ล้านปีอยู่ในใต้พิภพอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นทรายสีดำเลยนะเนี่ยดูสิทุกคนตรงนี้ขาวหมดเลยนะ แต่ตรงนู้นนะที่น้องภพไปอ่ะ เมื่อวานเนี้ยมันเป็นทรายเปลี่ยนสีเลยขุดแล้วเป็นสีดำเลยเหมือนขี้เถ้า ลาวาภูเขาไฟเลยน้องภพเนาะ เหมือนปากป่องเลยอ่ะโอ้เดี๋ยว นะเราจะขุดไปเรื่อยเลยเหรอแล้วเราจะรู้ไหมเฮ้ยมันต้องมีสัญลักษณ์มีอะไรร่องรอยอะไรบ้างไหม เนาะ
มีในหนูต้องเสือให้
เอาเขียนร่องรอยเลยเขียนเองเลยเหรอลูก <laughs> เขียนเองแล้วก็ขุดเองเลยใช่ไหม
โอ้ย
โอ้ยขุดใส่แม่เลย
เอ้ย เอ้ย เออเออนี่นี่ เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยน้องภพ
อะไรอ่ะเจออะไรจริงเหรอ
อะไรบนมันขึ้นอะไรเนี่ยเดี๋ยว
อ๋อ อันนี้ไงนี่ไงที่น้องภพบอกว่าเขามาทำหมูอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้าเฮ้ยมันมีจริงด้วยอ่ะ
เฮ้ย
นึกว่าเป็นถ่านหมูกระทะนะเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเห็นมันดำๆอ่ะ เอาจริงๆอุ้ยนึกว่านี่เหมือนก้อนถ่านหมูกระทะเนี่ย
โอ้ แล้วมันมายังไงอะ
เฮ้ย อะไรอะเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ย
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ฮะ
เดี๋ยวเอาไปล้างให้มันก่อน
เหรอ
เฮ้ยเอาไปล้างดูก่อนเฮ้ย
ไปดูที่ไปดูเฮ้ยเฮ้ย
มันงับได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไดโนเสาร์มัน
เฮ้ย
ไดโนเสาร์มันฟื้นคืนชีพเหรอเนี่ย โอ้ยหัวหล่น
Skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.